คุณผู้ชมคะสุขภาพของผู้หญิงนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นก็ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะคะ และอีกปัญหาหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเป็นโรคนี้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยขาดความมั่นใจแล้วก็ดำเนินชีวิตประจำวันได้แบบไม่ปกตินะคะ ปัญหาที่คุณพูดถึงนะคะก็คือโรคปัสสาวะเล็ดหรือว่าราดนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้สาเหตุของโรคนี้คืออะไรนะคะ และมีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้าง เราจะมาคุยกับคุณหมอกันที่โรงพยาบาล Vejthani ค่ะ ช่วง 108 สุขภาพ 37 องศา คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับแพทย์หญิงจิราภรณ์ครุพานิชนะคะ ซึ่งเป็นสูติ-นรีแพทย์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะวุ้นอยากถามนิดนึงนะคะว่าสำหรับโรคปัสสาวะเล็ดหรือว่าลากเนี่ยนะคะ มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
ค่ะที่แน่ๆก็คือว่าความมั่นใจของผู้หญิงท่านนั้นก็จะเสียไปเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะออกงานสังคมหรือว่าจะอยู่ในบ้านเฉยๆนี่นะคะแล้วอีกประการหนึ่งมันก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบเรื้อรังนะคะซึ่งจะต้องได้รับการรักษาเป็นๆหายๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้นี่คืออะไรคะ
คือที่แน่ๆคือว่าผู้หญิงทุกคนนะคะไม่ว่าจะคลอดบุตรหรือไม่คลอดบุตรนะคะมีโอกาสเป็นได้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คืออายุมากขึ้นความเสื่อมของกล้ามเนื้อในบริเวณนั้นนะคะที่ช่วยในการพยุงกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ท่อปัสสาวะเนี่ยมันก็จะมีการหย่อนคล้อยนะคะตามปกติอยู่แล้วนะคะอันที่สองก็คือการคลอดบุตร
อืมค่ะ
นะคะคือการตั้งครรภ์ก่อนค่ะคือการตั้งครรภ์เนี่ยมีการเพิ่มน้ำหนักในช่องท้องมากขึ้น
ค่ะ
นะคะซึ่งน้ำหนักเนี่ยก็มีทั้ง น้ำหนักตัวเด็กน้ำหนักรกแล้วก็น้ำหนักของน้ำคร่ำอะไรทั้งหลายแหละที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ต้องพูดถึงวิธีในการคลอดนะคะพวกนี้ก็ทำให้
อืมค่ะ
กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานทำงานหนักกว่าปกติก็จะมีการเคลื่อนลงต่ำกว่าธรรมดานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนนอกจากนี้ก็คือการคลอดบุตร อาจจะคลอดทางผ่าตัดหน้าท้องซึ่งการผ่าตัดหน้าท้องนี่ก็แล้วแต่ ความจำเป็นหรือความเหตุผลนะคะหรือการผ่าตัดท้องช่องคลอดนะคะมีผลทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าโดยเฉพาะเด็กที่มีน้ำหนักตัวมาก ถ้าน้ำหนักเด็กเกิน 4.5 กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยค่ะสถิติที่จะเกิด การเคลื่อนย้อยของอวัยวะในอุ้งเชิงกรานเนี่ยค่ะมากกว่าคนน้ำหนักเด็กปกติหรือ 3,000 อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณ 2 เท่า
ค่ะ
นะคะค่ะ
อืมอย่างนี้ผู้หญิงกลุ่มไหนคะที่มีความเสี่ยงเป็นโรคนี้สูงที่สุดอะค่ะ
ผู้หญิงที่จะมีความเสี่ยงเป็นโรคนี้สูงที่สุดก็คือที่แน่ๆคือน้ำหนักตัว
ค่ะ
นะคะผู้หญิงที่มีค่า BMI เกิน 2.5 นะคะโอกาสที่จะเกิด อวัยวะในอุ้งเชิงกรานหย่อนเนี่ยเพิ่มเป็น 2.5 เท่าของคนที่น้ำหนักต่ำกว่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ
หรืออีกประการหนึ่งนอกจากน้ำหนักตัวแล้วเนี่ยนะคะผู้หญิงที่วัยมากขึ้นนะคะก็เกิดอยู่แล้วนะคะอีกอันหนึ่งที่อยากจะ
อืมค่ะ ค่ะ
เตือนไว้ก็คือผู้หญิงที่มีโรคประจำตัวเช่นภูมิแพ้นะคะมีอาการไอเรื้อรังนะคะหรือมีอาการผิดปกติในบริเวณนั้นนะคะก็ทำให้เกิดได้นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้นะคะต้องถามนิดนึงว่าถ้าไม่อยากให้เป็นโรคนี้นะคะเราจะมีวิธีป้องกันหรือว่าหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดโรคนี้ได้ยังไงคะ
การหลีกเลี่ยงเนี่ยคะก็คือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่กล่าวมานะคะ
ค่ะ
ควบคุมน้ำหนักนะคะแล้วก็ถ้ามีอาการโรคภูมิแพ้ก็ต้องรีบรักษาแต่เนิ่นๆนะคะให้มันหายขาดนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
การดูแลรักษาก็คือ เราควรจะมีการแม้ว่าคือเขาเรียกอะไรคะบริหาร
ค่ะ
อวัยวะในอุ้งเชิงกรานนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะตั้งครรภ์คลอดบุตรนะคะหรือผ่าตัดคลอดเนี่ยนะคะเราควรจะได้รับการบริหาร
ค่ะ อืม
ที่ถูกวิธีแล้วก็ถูกต้องนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมก็ได้ทราบแล้วนะคะสำหรับสาเหตุนะคะแล้วก็การที่ทำให้เกิดโรคปัสสาวะเล็ดนะคะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันยังไงบ้างนะคะวันนี้นะคะก็ได้ทราบถึงวิธีการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับแพทย์หญิงจิราภรณ์ ครุพานิชนะคะซึ่งเป็นสูตินรีแพทย์ซึ่งมาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาล Vejthani มาตรฐาน JCI โทร 027340000